สวัสดีครับ ผมอาจารย์กิตตินันท์ เจนาคม วันนี้มีความรู้ดีๆมาแนะนำ เนื่องจากวันนี้เป็นวันท้องฟ้าเปิดประจำเดือน ตรงกับเวลา 11.13 น.นะครับ ก็คือ1วันที่นับตั้งแต่ 11.13 ของวันนี้ถึง 11.12 ของวันพรุ่งนี้ ความนาน 1 วันนี้เทียบแล้วมีฤทธิ์เท่ากับ1เดือน เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่เรียกว่าเราสามารถกำหนดท้องฟ้าได้นะครับ คือในแง่ของนักโหราศาสตร์ก็ใช้จังหวะนี้ ผูกดวงเพื่อดูดวงประจำเดือน ในแง่ของเราบุคคลธรรมดาเราก็สามารถที่จะกำหนดฟ้ากำหนดฤทธิ์ของดาวให้เป็นไปตามสิ่งที่เราสร้าง เป็นไปตามกรรมของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นมีข้อแนะนำนะครับ คิดว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง ก็เริ่มจากเรื่องงานนะเราเน้นที่ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะทำงาน ทำการทั้งหลายให้มีผลลัพธ์ที่ออกมา ดีเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าถ้าเราทำดีผลลัพธ์ก็ออกมาดี ใน1เดือนนี้เราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ ถ้ามีปัญหาก็ควรจะดำเนินการแก้ไข หรือว่าถ้าใครมีแนวความคิดที่อยากจะทำอะไรให้เป็นงานเด่นในวันนี้นะครับ ก็มาทำเอามาทำแล้วก็ทำให้มันสำเร็จ แล้วก็ใน1เดือนนี้มันก็จะขยายผลเป็นเรื่องใหญ่ ให้เป็นเรื่องสำเร็จที่ใหญ่โตสำหรับท่าน ส่วนในเรื่องการเงินแนะนำว่าควรใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ามีโอกาสก็เบิกเงินใส่กระเป๋าให้เต็มก่อน เป็นเคล็ดว่าวันนี้ฉันรวย นั้นเดือนนี้ฉันรวย การเงินก็จะไม่ขาดมือนะครับ แล้วก็รายจ่ายที่ไม่จำเป็นก็ควรเลื่อนออกไปก่อน สำหรับในเรื่องของ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็ให้อยู่ร่วมกันอย่างดี มีความสุข อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน ทำแต่เรื่องที่ดีๆ ชีวิตจะได้เจอแต่เรื่องที่ดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพ เรื่องเคราะห์ แนะนำว่าก็ต้องระวังในเรื่องของอาหารการกินนะครับ จะไปทานอะไรที่มันจะผิดสำแดง จะปวดท้องได้ง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะล้มป่วยในระหว่างเดือนด้วยอาการเหล่านี้นะครับ นี้อาจจะมีบางท่านที่บังเอิญป่วยไข้ในวันนี้ จากประสบการณ์ผมก็ใช้วิธี ให้กายเนี่ยเป็นไปตาม จิตของเรา นั้นจิตนะหรือจิตใจของเราต้องมีความเข้มแข็งนะครับ เราป่วยแต่ว่าใจเราพยายามจะป่วย พยายามทำอะไรที่มันปกติวิสัยตอนเราไม่ได้ป่วยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาหากเราป่วยเราก็จะฟื้นไข้ได้รวดเร็วอย่างมหัศจรรย์ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยกับตนเอง นะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆที่นำมาฝากในวันสำคัญนะครับ ก็เดือนหนึ่งมีอยู่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราจะกำหนดชีวิตเราได้ก็จังหวะ สำคัญเหล่านี้แหละนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ขอให้โชคดีมีแต่เรื่องดีๆเฮงๆในวัน ท้องฟ้าเปิดนะครับ ขอบคุณครับ